ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Candy Story
อืม
เอ้ยพ่อบ่ให้จูบ
บ่ บ่จุบบ่ให้จุบแล้วก็บ่ให้ไป
แคนดี้ขอจูบหน่อยพ่อ แคนดี้อยากไปแล้วพ่อ แคนดี้ขอจูบแหน่ จะมีรับ
เจ็บ เจ็บตีนหน่อยๆ อื้อ
พ่อคือบ่ปล่อยแคนดี้วะ
บ่
ให้จุบนะพ่ออยากจุบพ่ออยากจุบ
อืม
เออจุบแน่จุบแน่จุบแน่ จุบแน่ แคนดี้ขอจุบนะพ่อ
<laughs> ให้จุบบ่ จุบแก้มไง
เอะอยากจุบปาก
อืม จุบแก้มแล้ว นี่นี่นี่
จุบแก้มพ่อก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว จุบแก้มพ่อเร็วๆจุบแก้มพ่อเร็ว
น่าซูนละน่าเบื่อละ
แคนดี้อยากจุบปากพ่อแคนดี้ว่าอยากจุบแก้ม ปล่อยแคนดี้แม่พ่อเอาดอก หืมหืมอยากไปแล้วอยากไปแห้งแล้ว <laughs> หนูอยากไปแล้วพ่อ อืมเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้จุบแคนดี้ <coughs> เหยียบแน่นๆเน็กๆไปเลยตีนั่นเน็กเลย
มาละมาละ <laughs> เจ็บแล้ว
อ่ะจุ๊บๆเร็วๆ
อ่ะจุบก็ได้ปะแค่นี้โป๊ะโป๊ะ โป๊ะโป๊ะแล้ว
ปุ๊บปุ๊ก่อน
ไม่ไปอยู่บ่จุบอ่ะจุบกัน
ไม่โดน
มาเถอะเอาไหม เอาไหมเลย
จุ๊บไหม
จุบไหม
เอาเตือนเดียวหนึ่งติ
อืม
เซมี่ เซมี่กินอาหารเปียก พ่อ
อืม
มือบัง เซมี่ มีเอ้ย บอกคอยเห็นยัง
ไม่ถ่ายอยู่ แล้วคือสายยับหนีให้
เลื่อยไปเหรอเซมี่มานี่มา อืมแววตาเรืองแสง ฉันมีตาเรืองแสง มามีเล่นอะไรฮะ มานี่มา อืมมี่จะนอนแล้วฮะ นอนเลย
Ita ka unshakata amo unshaka ita ka unshakata amo unshaka ita ka unshakata amo unshaka ita ka unshakata amo.